Solo Day นะคะ จริงๆมันเดินขึ้นไปบนนู้นได้แต่ว่าเบลขี้เกียจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบลก็จะมาทำคลิปเที่ยวแบบคนเดียวนะคะ แบบว่า Solo Day นะคะ ก็ที่เบลจะไปนะคะก็คือChangsin dong นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่แถวใกล้ๆแถวดงแดมุนหรือดงโยอะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่ใกล้ๆสองสถานีนี้ แต่ว่าที่ที่เบลจะไปอ่ะคือมันจะแอบแบบอยู่บนเขานิดนึงอ่ะทุกคน ถ้าเดินจากสถานีประมาณแบบ20 กว่านาทีเบลว่ามันก็แบบเหนื่อย แล้วมันก็เป็นเขาด้วยก็เลยว่าจะนั่งรถบัสไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเบลจะออกเดินทางแล้ว คือตอนเนี้ย <laughs> จริงๆอ่ะวันนี้เบลตื่นสายมาก จริงๆว่าเบลจะไปตั้งแต่บ่าย ตอนนี้ก็คือจะเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกกันเลยดีกว่า outfit ของเราวันนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นรถบัสนะคะทุกคน แล้วเหมือนเบลน่าจะเปลี่ยนรถบัสประมาณหนึ่งต่อนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เดินไม่กี่นาที วันนี้ก็อากาศดีอยู่นะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะคะ มีแดดนิดนึง เดี๋ยวเราต้องขึ้นป้ายนี้ไปนะคะ เราต้องมาเปลี่ยนสายตรงจงโล 03 นะคะ ทุกคนเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว นั่งรถบัส2ต่อ จะบอกว่า <laughs> มันเป็นเนินจริงๆด้วย แล้วมันก็แบบเป็นเนินที่แบบถ้าเดินขึ้นมาก็หอบอยู่ เพราะว่าอากาศแบบร้อนมาก เบลไม่น่าจะเดินไหว ถ้าใครมาก็ถ้าเดินจากสถานีมาเบลว่ามันค่อนข้างที่จะแบบมันไม่ได้ไกลมากหรอก แต่ว่ามันเป็นเนินมันก็จะเหนื่อยหน่อย ตอนเนี้ยคือร้านอาหารที่เบลดูไว้อะมันเป็น break time อยู่ใช่ไหม เบลก็เลยคิดว่าจะไปคาเฟ่ก่อน ซึ่งคาเฟ่เนี้ยก็ดังนะคะ แบบดังในย่านนี้ เดินลงไป คือบนนี้มันค่อนข้างจะเป็นเขาอย่างที่บอกนะคะ นี่ร้านนี้นะคะที่เรามาเป็นร้านโดนัท ทุกคนแต่สั่งอาหารนะมันต้องไปสั่งอาหารก่อนนะคะ สั่งอาหารชั้นนี้ ทุกคนเบลสั่งอันนี้มาเป็นแบบว่า นมงาดำมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโดนัทข้าวโพด ทั้งหมดประมาณ 11,500 วอนนะคะ ก็ประมาณ 300 นิดๆสองอันนี้นะคะ ข้างในจะเป็นครีมแบบว่าครีมข้าวโพด เหมือนนมสดนิดนึง แบบไม่หวานมากนะคะ ทุกคนจริงๆอ่ะข้างบนอ่ะมันสวยกว่า แต่ว่าตรงนี้มันสวยๆมันไม่มีที่นั่งนะคะ มันสวยมากเลยอะแต่คนแบบคนนั่งตรงที่มันแบบสวยๆไปแล้วเบลก็เลยแบบ นั่งข้างล่างก็ได้ อันนี้อร่อยมากเลยอะมันแบบว่ามีความแบบนัวๆมันๆ ทุกคนเราออกมาจากคาเฟ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ร้านอาหาร ก็อย่างที่บอกมัน break time ใช่ไหมก็เลยมาคาเฟ่ก่อน แต่ตอนนี้เบลรู้สึกว่าแบบเบลอิ่มนิดนึงแล้วอะแต่ว่าร้านมันอยู่ใกล้กันมากแล้วมันเดินแค่2 นาทีเท่านั้น ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารออกแบบ feel จีนๆนิดนึงนะคะ ดูบันไดที่นี่ดิ มันเป็นลูกโป่ง ร้านนี้นะคะ ทุกคน คือเบลมาร้านเนี้ยเพราะว่าอยากจะนั่งข้างนอกที่แบบมันเห็นวิวได้ แต่พอถามเขาเขาบอกว่าแบบนั่งข้างนอกไม่ได้เบลก็ไม่รู้ว่าทำไมนั่งข้างนอกไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่มีใครนั่งข้างนอกเลย ไม่แล้วคือตอนแรกอะเบลเข้ามาแล้วเขาก็เข้าไปคุยในครัวเว้ยเบลก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าร้านนี้มันกินคนเดียวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเบลกลัวมากเพราะว่าแบบร้านที่เกาหลีอะมันแบบ กินคนเดียวไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยบางร้านอะ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะร้านนี้ก็กินได้เหมือนเขาน่าจะพูดอังกฤษไม่ได้มั้งเขาก็เลยไปตามคนที่แบบพูดอังกฤษได้เพราะเบลแบบคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเบลสั่งเป็นเหมือน ก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าไปนะคะ15,000 วอน ใหญ่มาก รสชาติมันแบบว่า มันเผ็ดแล้วก็ชานิดๆแต่มันไม่ค่อยได้กลิ่นหม่าล่า อันนี้คือเหมือน เก็มชาย ผักเก็มชาย ตอนนี้เบลกำลังจะเดินไปที่หนึ่งที่คือมันเหมือน feel แบบพิพิธภัณฑ์เล็กๆ ซึ่งเบลกำลังจะเดินลงไปมันปิด1 ทุ่ม ตอนนี้ 6:20 เดินลงไปประมาณ 19 นาที เบลก็ไม่แน่ใจว่า เบลจะไปทันเวลามันปิดไหม ที่เลือกเดินเพราะว่าอยากแบบชมวิวด้วย ข้างหน้าเป็นแบบ วิวตึกเยอะๆ เยอะๆเลยนี่ มาใครอ่ะ ขาสั้นเชีย อ๋อทุกคนที่นี่มันเป็น feel แบบสนามเด็กเล่นเบลเห็นมันเป็นแบบ hot place เหมือนกันนะ แกว่าฉันจะไม่น่าทิมใช่ไหม Oh my god ทุกคนเหมือนกับว่า เราจะมาอยู่ในตลาดดงเดมุนนะคะตอนนี้ แต่ที่เราจากมามันจะเป็นโซนแบบChangsin dong ก็คือจะอยู่บนเขาหน่อย ก็จะทะลุไปตรงที่เบลบอกนะคะ สรุปก็คือว่าเราอะไปดูไอ้ที่มันเป็นคือแบบพิพิธภัณฑ์ไม่ทันนะคะ เพราะว่า ถ้าจะไปถึงนี่นั่นอะมันจะเหลือเวลาประมาณแค่5 นาทีเบลคิดว่า น่าจะดูอะไรไม่ได้เบลก็เลยเดินมาสวนแทนนะคะ เป็นสวนสาธารณะตรงนี้ แล้วก็แวะซื้อน้ำมา แล้วจะมานั่งกินในสวนนะคะ จริงๆมันเดินขึ้นไปบนนู้นได้แต่ว่าเบลขี้เกียจแล้วค่ะ เหนื่อย ส่วนใหญ่แถวเนี้ยจะเป็นย่านที่แบบว่า <laughs> มีคนมีอายุเขามากันอ่ะ แต่ว่าตรงที่เบลไปรอบแรกอ่ะก็จะเป็นพวกแบบวัยรุ่นหน่อยเหมือนเขาจะไปแบบ feel แบบไปถ่ายรูปแบบไปคาเฟ่ตรงนั้นไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย <sighs> ตรงนี้ก็คือดงแดมุนนะคะ ทุกคน ข้างหลังอะคือมันจะนั่งข้างบนนั้นได้แต่ว่า ไม่รู้สึกว่าคนมันเยอะอะ หรือจะขึ้นไปดีอะ โอ้ แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วอะ สรุปเราขึ้นมานะคะทุกคน เหนื่อยมากแม่ เอาจริงปะ ข้างล่างดีกว่าคือตรงเนี้ย ทุกคน เบลลืมมาแบตกล้องสำรองมาแบตหมด เราจะ กลับแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเบลจะต้อง กลับไปทำการบ้านนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้มีเรียนตอนเช้ากลับไปทำการบ้าน ทุกคนเบลแวะซื้อเชอร์รี่กลับบ้านด้วยมันมีแบบว่า feel แบบ mart อยู่อะ ถึงห้องแล้วนะคะทุกคนเหนื่อยมากเบลซื้อของ ที่ไดโซะมาเต็มเลย ตอนแรกเรากะแค่จะไปซื้อไอ้นี่กล่องเก็บผลไม้เพราะว่าเบลซื้อเชอร์รี่มา สรุป อันนี้น้ำยาล้างผัก ที่เช็ดโต๊ะอันนี้กระดาษแบบเช็ดจานหรือว่าแบบว่าเช็ดผลไม้ก็ได้ ช้อนส้อมซื้อมาเพิ่มอยู่คนเดียวจะซื้อช้อนทำไมหลายอันไม่รู้อันนี้เอาไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ซื้อมาใส่น้ำตาลเวลาทำกับข้าวจะได้ง่ายๆผ้าเช็ดมืออันนี้เอาไว้ล้างผักผลไม้ อันนี้เอาไว้ทำแบบติดจดโน้ต โบมาผูกผมนะคะ เดี๋ยวเบลจะจัดของเก็บของในนี้ ก็วันนี้เป็นการที่เราออกไปเที่ยวคนเดียว แบบว่าคนเดียวแบบจริงๆ one day with me แบบ solo day with me มากๆ ก็คือเบลพยายามที่จะ ลองออกไปคนเดียวดูเนาะ เพราะว่าเอาจริงอะเราอะไม่ได้มีเพื่อนที่แบบว่าไลฟ์สไตล์ประมาณว่าแบบออกไปกับเราได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย get ใช่ไหม คือเพื่อนส่วนใหญ่เขาก็จะทำงานแบบจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยมีวันหยุดแบบเป็นฟรีแลนซ์แบบเราอะทุกคนเข้าใจใช่ปะเออ นั่นแหละ บางทีเบลรู้สึกว่าเออเราก็คงต้องไปเที่ยวคนเดียวไปนู่นไปนี่คนเดียว วันนี้เบลลองออกไปเบลก็ได้ลองแบบเห็นสถานที่ใหม่ๆที่แบบเราไม่ได้ไปแล้วก็ดื่มด่ำกับมันแล้วก็คนเดียว <laughs> กินคนเดียวจริงๆมันไม่ได้เหงาอะแต่มันแค่กลัวว่าแบบเฮ้ยเขาจะให้กินคนเดียวหรือเปล่าแกเข้าใจปะคือบางร้านมันไม่เหมือนที่ไทยอะที่ไทยถ้าเรากินคนเดียวมันก็ได้ไงแต่บางร้านที่เกาหลีมันไม่ได้อะแกเข้าใจใช่ปะเบลก็เลยแบบรู้สึกกลัวนิดนึงแต่พอวันนี้ไปก็รู้สึกโอเคนะ แต่จริงๆคือเหนื่อยอ่ะมันเป็นเบลอาจจะเลือกสถานที่เหนื่อยด้วยคือวันนี้เบลเหนื่อยมากคือเบลเดินเยอะมากแต่รู้สึก ชอบนะคะทุกคนก็ จะมี Solo Day มาให้ทุกคนดูอีกเป็นยังไงก็รอติดตามนะคะเผื่อทุกคนที่มาเกาหลีมาคนเดียวก็จะได้แบบไปตามเราได้เนาะถ้าทุกคนชอบการเที่ยวคนเดียวของเบลก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับเบลกันได้นะคะบ๊ายบาย